ไอตัวเนี้ยคือมันชิงฝนชิงฝน,นตัวสำคัญนามสาจังหวัดตาดฝนเยอะมากเออบางทีมันตั้งเขาแดแด,ดงๆเนี่ยบางทีฉีดไป้นิบมาทีก็แห้งแล้วอ,ะ <c oughs> อ่ะเพราะว่าเนี่ยติบระวันแล้วยังใหม่ใบ <c oughs> อ่อนเนี่ยชอบเลยเนี่ยไอเพี้ยไพ้แจเ,เ,เพี้ยกระจันเอ้เพี้ยไฟมาตีตีต,ตีมันจะแข่งใหม่ตอนนี้ใส่ย,ยา เนี่ยไม่ครับผมยังยังยังสิบห้าวันเลยเหรอพี่ครับผมอยู่ในบ้านขนาดนี้เลยเหรอใช้มกมาแมลงไม่มาลูกว่นเราก็ยังไม่ค่อยอยากจะฉีดมานะเที่ยวไปไม่มีอะไรแดงไม่มีแต่ว่าเอาตอนนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอค่ะธรรมดาค่ะเออเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ยไม่เหลือแล้วน่นะไม่เหลือแล้วเราฉีดไปโคราแห้งปั๊บมันก็เกือบเกือบทั้งใบเลยแล้วพวกน้อนผงอะไรมันก็ตายเราก็เห็นก็เรามาดูตอนเช้าฮะตายติดใบเปี้ยด้วยจริงใส่ห้าสิบดีสี 5 0ซีต่อถัง200ลิตรอ่ะนอนตายติดใบเห็นเห็นเลยถ้าเราไม่ใส่เลยฉีดแล้วกันแมลงเป็นยังไงบ้างฉีดถ้าฉีดผมว่ามันคงไม่ได้ผลนะเมือนเหมือนเนี่ยเดี๋ยวยาเปล่าเสียทั้งยาเสียทั้งเหนื่อยแรงคือเสียยาเปล่าเลยถ้างั้นาไม่ใส่เนี่ยวิราวาตัวนี้เนี่ยอที่สั่งมาเป็นชุดเเออป็นชุดหลังจากใช้รวมกันแล้วเป็นยังไงบ้างก็ดีอ่ะดีดีใบใบใบมันใบนัง ใบมันใบเขียวออกมาแล้วก็มีอันนี้คือพึ่งฉีดมาเนี่ยมันมียอดใหม่รัดออกมาฉีดได้กี่วันครับผมที่ไปเนี่ยยอดใหม่มารัดออกมานี่ฉีดได้กี่รอบแล้วอันนี้ฉีดไปสองรอบแค่สองรอบเป็นเดือนฉีดครึ่งเดือนฉีดสิบห้าวันเลยเหรอพี่ครับผมอยู่ได้นานขนาดนี้เลยเหรอใช้มากมาเ่คือคือมันก็ยาคือมันแมลงไม่มาลูกพวนเราก็ยังไม่ค่อยอยากจะฉีดมั้นะจากปกติฉีดเจ็ดวันสิบวัน ตอนนี้นคือ15วันคือยืนยังไม่ฉีดใช่ใช่คือยืนเวลาได้อ่ะยืนเวลาได้แน่นอนและอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวนี้คือมันชิงฝนชิงฝนตัวสำคัญน้าสาจังหวัดตาดฝนเยอะมากเออบางทีมันตั้งข้าวแดดแดงแดงเนี่ยบางทีฉีดไปไม่ทันเก็บสายเลยไม่ทันเสร็จเลยอ้าวมาอีกแล้วฝนมาหมึดตั้งข้าวมาแล้วหมึดเก็บไม่ทันเออบางทีฉีดไปทิ้งมั่งไม่ได้ผลมั่งผมว่าแต่แต่ตัวนี้ผมฉีดเสร็จแล้วผมเผไม่กลัวเลยเออไม่ค่อยกลัวเพราะว่ามันผ่านแค่ว่า สิบนาทีก็แห้งแล้วอ่ะเพราะว่าเนี่ยสิบกว่าวันแล้วยังไม่มาไบอ่อนเนี่ยชอบเลยเนี่ยครับไอ้เพี้ยไอ้แจ้เพี้ยกระจันเอ้เพี้ยไฟมาตีตีตีนี่มันเป็นต้งใหม่แต่คตอนนี้ใส่ยาเนี่ยไม่เลยครับผมยังยังยังตัวเพี้ยจักระจันหรือเพี้ยไฟมันชอบกินอะไรกินใบกินใบแต่เพี้ยเพี้ยจักระจันนะนะมันกินใบหรือกินพวกใบยอดอ่อนแบบนี้ใช่ใช่ใบยอดอ่อนพอกินแล้วอาการเป็นยังไงฮะ ไม่มันอจะเป็นเพี้ยนจานั้นไปจะไหม่ใบจะเสียไปเลยเออไปเสียเลยแล้วก็ตอนคืนก็เพี้ยไฟตีโพอตีปั๊บมียอดใหม่เลยยอดยอดยอดเนี่ไม่เพี้ยไฟแล้วเพี้ยเพี้ยจากจันฝอยอะไรเงี้ยมันร้การมากเลยยังร้ายร้ายทํตัวทุกคนทำาัวนี่ตรงนี้ถ้าทิ้งไว้วันสองวันนี้สภาพจะเป็นไงโอ้ไปเร็วเลยกินขอบใหม่หมดขอบใหม่ยอดเป็นการตูบเลยว่าแล้วไงถ้าใบอ่อนใบนั่นน่ะเพี้ยไก่แจ้เขาวว่ามันหล่อสนใบ ไปไปเลยอ่ะตอนนี้ตั้งแต่ฉีดแมกมาผสมยาฆ่าแมลงไปไม่มีเลยหรอพวกนี้ยัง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 ไม่เจอเหรอฉีดต่อสิบห้าวันแล้วก็ยังไม่โผล่เข้ามมาเห็นเลยยังยังฮะมันไปอยู่ไหนหมดแล้มันตายมันไปอยู่ไหนหมดแล้วจะตายไม่มาเพราผมคิดว่าผมน่าจะแบบโดนตัวตายมันผมว่าจะเป็นไอ้ไอ้ยาเกลือบเพราะยาเกลือบคือมาทําให้สารสารยามันจับจับที่ใบอยู่แล้วก็คืนไปกินจับที่ใบแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารด้วยไหมครับใช่ใช่เพิ่มอีก ผมโาะปกติฉีดทุกสิบวันแต่ตอนนี้สิบห้าวันแล้วยังไม่เห็นตัวแมลงยังฮะโอ้ถือว่าโอเคเลยเนาะดีมากเลยใช่คือสมมนสมมติัมันจะแพงนิดนึงครับนะมันจะแพงนิดนึงแต่มันยืดระยะมาบุกลอกคุณหารแล้วผมว่าอินนี้จะดีฝานะครับเพราะว่าคือหนึ่งจากสิบวันฉีดหรือเจ็ดวันฉีดเราไปสิบห้าวันฉีดเนี่ยมันก็ไปได้ช่วงแล้วประหยัดได้อย่างน้เราก็สองรอบหรือหลอกครับ ที่สําคัญคือต้นทุเรียนเราสมบูรณ์เออใช่ไม่มีแมลงกวนนี่คือที่เราต้องการผลลัพธ์แบบนี้เออครับผมที่นี่ที่ไหนครับคุณพี่ที่อยู่หมู่บ้านอะไรครับอ๋อหมู่บ้านพงตะเคียนตำบลเนินทรายตำบลเนินทรายอาเภอเมืองอำเภอเมืองเภอเมืองตราดครับผมวันนี้ต้องพี่มากเลยนะครับขอบคุณพี่มากมาก